สวัสดีนะครับทุกคน ผมจะมาโปรโมทช่องเพื่อนผม ซึ่งช่องคนนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ DC 2 เลยนะครับ ผมแค่พามาโปรโมทเฉยๆ เพื่อนผมชอบเล่น Roblox ครับทำคลิป Roblox ไว้เยอะเลย นี่ถ้าใครอยากเห็นหน้าผมก็มาดูกันนะครับในคลิปนี้ นี่เลย ใครอยากเห็นหน้าผมก็มา What the fuck มาดูคลิปนี้ได้นะครับ โปรโมทอีกช่องนึงนะครับ <coughs> นี่ครับช่องนี้ นี่อย่าลืมกดเข้าไปติดตามเขาด้วยครับ <coughs> ถ้าเขามีผู้ติดตามเยอะเขาอาจจะทำโมเดลอื่นออกมาแจกทุกคนด้วยนะครับ นี่โมเดลที่ผมขอ แต่คนคนนี้ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันเป็นคนที่ผมขอไปนะครับ ซึ่งช่องเขาก็มีหลายคลิปเลย ตัวที ใครที่สามารถมองภาพชัดได้ก็บอกผมด้วยนะครับ อ๋อ นี่คือช่องผมนะครับ นี่ นี่ครับผมแจกตัวละครเลยนะครับ ไม่ได้ อยู่ใต้คอมเมนต์นะ ถ้าอยากได้ตรงนี้ นี่ผมให้แล้ว โทษทีลืมกด ผมทำเวลาคลิป นี่คลิปที่ผมคุยกับ SCP เอาง่ายๆที่ช่องคนนั้นนะเยอะมากที่สุดครับ นี่ อย่าลืมติดตามเขาด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม